อันนี้น้ำจิ้มเนื้อย่างโดยเฉพาะ โอ้พี่น้องหอมเลยนะ เนื้อจุกๆ ไปค่ะ ย่างเนื้อค่ะ ไปเลย แซ่บบ่พี่น้อง ดูนะ อยากก็พากันมาหากินพี่น้องเอ้ย ถูกสุดคุ้มแฮง 210 สวัสดีจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้า มื้อนี้สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้เรามากินอาหารนอกบ้านตามประสาคนรวย พุ้นเด้ ใช้โครงการคนละครึ่ง <laughs> ใช้ให้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาพามาจวดอยู่ร้านย่างเนื้อจ้า ย่างเนื้อพิกัดแถวห้วยขวาง ประชาสงเคราะห์ ชานเมืองพุ้นเด้ มันเข้าได้หลายทางจ้าพี่น้อง มาจ้า มานี่ เนื้อล้วนๆ เลยค่ะ เนื้อล้วนๆ เลย อันนี้เป็นเนื้อที่อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะ ราคา 219 บาท น้ำรีฟิล อันนี้พี่น้องนี่ อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ต์หมดเลยเด้อนี่ เฮาสามารถหยิบตักได้เลยจ้ะเนี่ย อันนี้ยังเอามาบ่ทันหมดเด้อนี่ มื้อนี้สาวดากินเป็นแบบย่างเนยจ้ะ เป็นแบบย่างเนย แล้วก็มีหม้อจิ้มจุ่มด้วยนี่ น้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลากหลาย แต่ว่าตักมาแค่สองอัน มีน้ำจิ้มยากินิคุแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ แต่ว่าบ่ได้ตักมาเด้อพี่น้อง ข้อยตักเอาแต่เฉพาะข้อยสิกินมา มาจ้ะ มาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ข้อยใส่เนยไปแล้ว มาจ้ะพี่น้อง มาเริ่มจากเนื้อนี่เลย ข้อยคิดบ่ออกว่าเนื้ออิหยัง เนื้อริบอายหรือเปล่า เนื้อริบอาย ใส่ไปเลยจ้ะ สายเนื้อต้องมานะจ๊ะ ต้องโดนจ้ะ ริบอาย ใบพาย เนื้อหนอก ใส่ไปเลยจ้ะ <coughs> ใครชอบเนื้อให้มาตำเลย เป็นร้านเปิดใหม่นะ
แจ้ง ห้ามบอกสอบแต่
นี่ ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเต็มแม็กลูก จะแซ่บบ่จ๊ะ กินย่างเนย มันต้องกระทะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จะเพิ่มความละเอียดระยะ เบคอนค่ะ เบคอนไปเลย ใกล้จะสุกแล้วเด้อพี่น้อง อย่าสิไปย่างสุกแฮงจ้ะ มันสิบ่แซ่บ มันสิเหนียว นี่ เอาขึ้นเลย ขึ้นเลยค่ะ ใส่ในจานเลยพี่น้อง พี่ จะแซ่บบ่จ้ะ มาเด้อ อันนี้สามชั้น อุ๊ย หอมมากเลยจ้ะ หอมเนยแล้วก็หอมเนื้อ แล้วก็หอมเบคอนอะ นี่จ้าพี่น้อง หม้ออันจิ้มจุ่ม เพิ่มเงินเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่ม 50 บาทจ้ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ผักไว้พี่น้อง ต้มไปเปื่อย แซ่บ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง มันกินนั่น แบบนี้มันก็ต้องกินคู่กันนะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิแซ่บ นี่ใส่ไปเลย มีฟักทองด้วย แครอท ขาดไม่ได้เลยเนี่ย ผักชีใบเลื่อย ใบโหระพาจ้ะ เด็ดใส่ไปเลยจ้ะ นี่ยังตักบ่ทันละหมดเด้พี่น้อง ต้องไปตัก เพิ่มอีก อันพวกอันนั้นไหมพวกหมูหมักไหมพี่น้องเอามาใส่อันจิ้มจุ่มข่อยก็ตักมาบ่เบิด มันหลายแฮงพี่น้องของกินหลายแฮงทั้งของกินเล่นทั้งของอันนี้ค่ะ เนี่ย พวกเนี้ยใส่ไปได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดยังบ่ทันกินอย่าฟ้าวใส่เด้อ มันสิเหนียว นี่ ปลาดอลลี่ลงไปเลย ปลาหมึกกรอบ อันนี้เอาไว้ย่าง พี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บบ่พุ่นนะนี่หมูสไลด์จ้ะนี่ ตอกไข่ใส่แล้วก็จุ่มลงไปในหม้อเลย โอ้ยทำร้ายขออะไรล่ะพี่น้อง นี่ ยั่วๆจ้ะยั่วๆ นี่ที่เหลือเราก็เอาลงไปในนี้เลยจ้ะ นี่ ไปเลย แซ่บป่ะพี่น้อง ดูนะ อยากก็พากันมาหากินพี่น้องเอ้ยถือสุดคุ้มแฮง219 บาท เออน้ำก็ refill search ในอินเทอร์เน็ตมันก็ขึ้นเลยพี่น้องซุมื้อนี้ สะดวกที่สุดก็คือมอไซค์นะคะมอไซค์เลยกู้วินอะไรอย่างเงี้ย ยิน มาจ้ะพร้อมลุยจ้ะเนื้อ นี่น้ำจิ้มยางเด็ดเลยพี่น้องข่อยซิมแล้ว ใส่กระเทียมพริกไทย ใส่พริกกระเทียม โอ้ย เนื้อคือดีงามมาก อันนี้3 ชั้นนะคะ3 ชั้นสไลด์พี่น้อง พี่น้องจ้า แซ่บแฮง อันนี้น้ำจิ้มเนื้อย่างโดยเฉพาะ โอ้ พี่น้องหอมเนยนะ เนื้อจุกๆ ไปค่ะ ย่างเนื้อค่ะ อื้อหือ หอม แซ่บ พี่น้อง เจ้าของจะกินอิหยังก่อน หากุ้งค่ะ หอมแฮงพี่น้อง หอมเนย หอมแบบ อื้อหือ กุ้งแพ็คคู่ไปเลยจ้ะ น้ำจิ้มหมูกระทะด้วยนี่ แซ่บแฮง เนื้อเราเนื้อเนี่ย เนื้อสไลด์ อื้อหือ เบคอน คูณสองไปเลย อื้อหือ มาพี่น้อง โอ๊ย ข่อยอยากให้หมู่เจ้าได้มานั่งกินนำข่อยเด้ หอมแฮง เนี่ย หมูที่เอาลงตะกี้ กุ้ง หอมมาก หอมเนยอะ อย่างนี้ไปเลยจ้ะ นี่ <laughs> ราดไปเลย สองน้ำจิ้ม สองกษัตริย์ไปเลย นี่ หอมอะ หอมเนยในกุ้งมาก อันนี้หมูสไลด์ โอ้ จุ่มพี่น้อง จุ่ม สิได้ที่แล้ว ข่อยขอตัวไปกินจุ่มก่อนพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ย่างเนื้อนะคะ อยากให้มาลองค่ะ พิกัด ห้วยขวาง ประชาสงเคราะห์ หรือชานเมือง มันเข้าได้หลายทางพี่น้อง เสิร์ชในอินเทอร์เน็ตจ้ะ ย้ำนะคะ อิ่มไม่อั้นบุฟเฟ่ต์ 219 บาท น้ำรีฟิล เข้าโครงการคนละครึ่ง อิ่มไม่อั้นนะคะ เติมได้บ่อั้นพี่น้อง จ้ะ ฝากไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ